หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นบริหารสินทรัพย์ที่ว่ากันว่าเป็นหุ้นที่ได้รับผลดีทั้งในช่วงเศรษฐกิจขาลงและเศรษฐกิจสดใส ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจส่งสัญญาณฟื้นตัวหลังโควิด สิบเก้า ใกล้จบเราจะไปสืบพร้อมกันว่าหุ้นบริหารสินทรัพย์อย่าง BAM -JMT และ CHAYO ยังน่าสนใจลงทุนอยู่หรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ทำกำไรจากการซื้อหนี้เสียและสินทรัพย์รอการขายในราคาที่มีส่วนลดจากราคาประเมินโดยมีจุดเด่นคือสามารถสร้างโอกาสได้ในทุกภาวะเศรษฐกิจช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวสามารถซื้อสินทรัพย์ได้คุณภาพได้ในต้นทุนที่เหมาะสมส่วนช่วงเศรษฐกิจสดใสลูกหนี้มีศักยภาพชำระหนี้ลูกค้ามีกำลังซื้อสินทรัพย์รอการขาย แกะรอยราคาหุ้นบริหารสินทรัพย์ เจ เอ็ม ที กับ CHAYO ภายหลังราคาหุ้นฟื้นตัวจากช่วงแรกที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ออกวิ่งเป็นขาขึ้นเต็มตัวตรงกันข้ามกับแบมที่ราคาหุ้นยังแกว่งตัวแบบไซด์เวย์ในรูปแบบสามเหลี่ยม ธุรกิจบริหารสินทรัพย์เป็นธุรกิจที่มีผู้แข่งขันน้อยรายจึงทำให้อัตรากำไรสุทธิค่อนข้างสูงถึงระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านผลการดำเนินงานในรอบ สาม ปีก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า กำไรของทั้ง สาม บริษัทเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแต่ปี หกสาม มีเพียง เจ เอ็ม ที กับ CHAYO ที่ยังโตได้อย่างแข็งแกร่งส่วนทางกับแบมที่กำไรหดตัวแรงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรปี หกสี่ และแนวโน้มพื้นฐานจากบทวิเคราะห์เริ่มต้นด้วยแบมแม้กำไรปีนี้และอีก สอง ปีข้างหน้ามีแนวโน้มฟื้นตัวแต่ยังห่างไกลจากตัวเลขปี หกสอง ที่ หกพันห้าร้อย ล้านบาทพอสมควร เจ เอ็ม ที ถูกมองว่าโดดเด่นที่สุดในกลุ่มขยับเข้าใกล้การเป็นผู้นำในกลุ่มบริหารสินทรัพย์ของไทยโดยการบริหารต้นทุนที่ดีขึ้นนำไปสู่การปรับประมาณการกำไรปี หกสี่ ถึงปี หกห้า อีกทางระยะสั้นมีโอกาสถูกเข้าคำนวณ เซ็ต ห้าสิบ ใน หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า ส่วน CHAYO กำไรมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องจากฐานที่เล็กและมีเงินทุนพร้อมตลอดจนการขยายธุรกิจด้วยการร่วมมือกับพันธมิตรจะช่วยเพิ่ม capacity ในการรองรับหนี้เสียจากสถาบันการเงิน ขณะที่ความถูกแพงของราคาหุ้นจากค่า พี อี พบว่าทั้งแบม เจ เอ็ม ที และ CHAYO ราคาหุ้นล่าสุดแพงกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีแล้ว ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus ส่วนใหญ่ยังแนะซื้อหุ้นกลุ่มบริหารสินทรัพย์แต่มีเพียงแบมกับ เจ เอ็ม ที ที่ยังพอมีอัพไซด์ส่วน CHAYO ราคาหุ้นเต็มมูลค่าไปแล้ว แม้ธุรกิจจะสามารถปรับตัวได้ในทุกภาวะเศรษฐกิจ ปีนี้ได้แนวโน้มที่ดีจากภาวะเศรษฐกิจฟื้นตัว แต่ราคาหุ้นที่ขยับขึ้นมาจนแพงไปแล้ว การไล่ราคาจึงมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้น